แปลไทยโดยเพจ แปลไปใครอ่าน ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ
ฝ่าบาท เมื่อกี้ฝ่าบาทล้มลงเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ก็ไม่เป็นไร ข้าไม่ได้ล้ม แต่เย่เสือได้รับบาดเจ็บ วันนี้ข้าคิดว่าคงไม่สามารถให้เจ้ารักษาได้แล้ว เจ้ากลับไปก่อนเถอะ แต่ศิษย์น้องเสี่ยวบาดเจ็บ ทำไมข้าจะอยู่ดูแลไม่ได้ ไม่จำเป็น ข้าจะเอาคนมาดูแลตัวเอง หูซานส่งแขกได้ เออเจอกุตู้เออเชิญเชิญออกไปได้ ขอบคุณองค์ชายซาน สักพักเอ่อเดี๋ยวก็หายแล้ว ในจุดที่สำคัญเช่นเอว และกระดูกสันหลัง หากได้รับบาดเจ็บเป็นเรื่องใหญ่ หากดูแลไม่ดี มันจะเป็นต้นตอของโรคต่างๆได้ง่าย ที่จริงตอนนี้ข้ารู้สึกว่าเอวของข้าไม่ได้เจ็บมากแล้ว กระดูกคงไม่หัก แค่กระดูกน่าจะบิดนะ ยังไงก็ต้องตรวจดูก่อน เจ้าหญิงเสี่ยวบาดเจ็บในสื่อจูของข้า ข้าต้องรับผิดชอบหากเจ้าหญิงเสี่ยวได้รับบาดเจ็บ นี่เขากำลังทำอะไร เฮ้ย เจ้าหญิงเสี่ยว เจ้าเป็นอะไรไป เมื่อกี้จู่ๆเจ้ายังจับที่ประจของข้าและฟังการเต้นของหัวใจข้าอยู่เลย แล้วไหนจะตอนที่เจ้าลากข้าลงไปนอนกับพื้นอีก ฮะ นี่ก็รู้ว่าข้าจงใจเข้าใกล้เขางั้นเหรอเนี่ย นอกจากนี้เขายังแซงตามและร่วมมือกับข้าไล่ตู้ไหต่างออกไป ผู้ชายคนนี้ใจดำจริงๆ องค์ชายซาน นี่พูดเรื่องตลกอะไรกัน เมื่อกี้ที่ข้าตรวจท่านมันน่าทึ่งมาก ตอนที่ข้าล้มลงและดึงท่านลงมาด้วยนะข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้าเจ็บไว้จริงๆนะ ถ้าฝ่าบาทไม่เชื่องั้นข้าจะถอดเสื้อผ้าออกให้หมด เพื่อให้ฝ่าบาทพิสูจน์ว่าที่ข้าพูดจริงหรือเปล่า เออไม่นะ อ่าข้ามองดูแล้ว ตอนนี้เจ้าหญิงดูเหมือนว่าจะบาดเจ็บน้อยลงแล้วนะ เจ้าหญิงพักผ่อนเถอะ ข้าจะไปตามหมอมาให้ เออตกลง ผู้ชายคนนี้ ประตูทางเข้าของอู่ซือจู คนอย่างองค์ใจซานจะถูกเย่เสี่ยวเอ๋อล่อลวงได้ยังไง ฝ่าบาทไม่นะไม่นะ ตอนที่ข้ายังเด็กในปีนั้น ที่ข้ากำลังจะตาย องค์ใจซานเป็นคนให้อาหารแก่ข้า องค์ชายซานเป็นของข้าไม่มีใครแย่งเขาไปจากข้าได้ เจ้าหญิงขี่ม้าตกหนักมาเถอะข้าจะพาท่านกลับบ้าน เจ้าไม่จำเป็นต้องไปส่งข้าหรอก จริงสิหูซาน เจ้าอย่าลืมเตรียมวัสดุยาทั้งหมดที่ข้าสั่งไว้ด้วยล่ะ ข้าได้คิดสูตรยาตัวใหม่สำหรับการรักษาองค์ชายซานไว้แล้ว พรุ่งนี้เช้าอ่ะข้าจะมาปรุงยาให้เขาแต่เช้าตรู่เลย อืม ทิบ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 นี่มันฤดูหนาวนี่นกมาจากไหนกันเนี่ย ทิบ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 เอ๊ะ นี่คือสัตว์เลี้ยงทางวิญญาณเหรอ แย่ละ มีบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับผงนี่ ระบบนำปืนพ่นไฟออกมา เจ้าโรยผงนั่นใส่ข้า เจ้าไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วใช่ไหม กลายเป็นนกย่างไปเถอะ แต่งั้นข้าจะทำให้เจ้าเป็นอาหารว่างของข้า ทิบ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  มีอีกตัวงั้นเหรอ อ่ะนี่ข้าเห็นภาพลวงตา เอ่อนี่มัน เออเจ้าตื่นแล้ว แกนี่เองที่ทำให้ข้ามึนงง ถ้าไม่อยากตายก็ออกไปซะ <laughs> ออกไปกันเลยสาวน้อย เจ้าไม่รู้ว่าเจ้ากำลังเจอกับอะไรอยู่ เจ้าถูกส่งมาให้ข้า คืนนี้ข้าจะทำให้เจ้าเป็นเมียของข้าอย่างเต็มตัว เจ้าอยากตายใช่ไหมอะให้ตายเหอะ ข้าไม่คิดว่าผงไซคีลิกจะแข็งแกร่งขนาดนี้ เอ๊ะสาวน้อย เจ้าบอกไว้บ้าง ข้าไม่ได้นอนกับผู้หญิงมาได้หลายปีแล้ว ไม่คิดว่าวันนี้จะได้เจอกับเจ้า เจ้าควรจะเชื่อฟังข้านะ ไม่อย่างนั้นข้าจะฆ่าเจ้าซะ เอ๊ะ เชื่อฟังเจ้างั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นเธอเป็นหมอไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมขอตาดูถูกข้า หนึ่งสองสามมีอีกทั้งหมด <laughs> สิบสองคน ที่ดำในมือของเธอควรจะเป็นอาวุธพิเศษแน่ๆเลย ไม่ว่าจะเป็นอาวุธพิเศษหรือไม่ก็จะลุยเลย อ่า เดี๋ยวก่อนระวังเวลานี้เธอยังหัวเราะอยู่ได้ ระบบนำเวทมนต์ออกมา จัดการเลย อืมปีกเข้าไป โอ้ยโอ้ยอ่า หยุดเวทมนต์ บอกข้ามาว่าใครเป็นคนอยู่เบื้องหลัง แล้วข้าจะปล่อยพวกเจ้าไป เออเออ ศิษย์น้องเซียว เจ้านี่ช่างน่าอัศจรรย์จริงๆ ในสถานการณ์ที่น่าอายเช่นนี้เจ้ายังคงเดาได้ว่าข้าอยู่เบื้องหลัง คำสาปออกมา โอ้ยข้าเจ็บอ้าย ดูท่าทางเขินอายของเจ้าสิ นี่เจ้า ว้าว สุดยอด สุดยอดเลย ผงพลังจิตระดับสี่ในแผนกกลั่นยา มีอาจารย์ไม่กี่คนเท่านั้นที่ทำได้ เจ้าถูกกลั่นกรองมาดีเลย พี่สาวตู้เจ้าใช้เงินจำนวนมากเพื่อจ้างคนมาทำร้ายข้า แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่า เจ้าจะเสียเงินเปล่าซะแล้วล่ะ <laughs> พี่สาวตู้ท่านดูถูกข้าเกินไปแล้ว ท่านถูกร่วมคิดกับพวกขอทานที่ไม่มีพลังวิญญาณมาจัดการกับข้า โอ้ไม่ดีเหรอดอกไม้ที่สวยงามรายล้อมด้วยสิ่งสกปรกมากที่สุดอย่างขอทานนะ อืม จูจูหัวใจกับพี่สาวตู้ช่างมืดมนและโหดร้ายจริงๆเลย ว่าแต่พ่อองใจซานมันคุ้มแล้วเหรอที่ท่านโหดร้ายกับน้องสาวแบบเนี้ย นี่นี่เจ้ารู้งั้นเหรอ ใช่ข้ารู้ ข้าเลยอยากให้พี่สาวตู้กลับตัวกลับใจซะ เฮ้ยกลับตัวกลับใจไงเหรอ ยี่เสี่ยวเอ๋อเจ้าเป็นคนยั่วองค์ใจซานก่อน เจ้าต่างหากที่ผิด แต่ไม่เจ้าถึงมาบอกให้ข้ากลับตัว จนถึงตอนนี้เจ้าคิดว่าข้าจะปล่อยเจ้าไปง่ายๆกันเหรอ ฆ่ามันซะ ครับ ในเมื่อเจ้าอยากเสียหน้า ก็อย่าหาว่าข้าใจร้ายก็แล้วกันนะ ออกมา อืม อ่า เจ้าหญิงข้าจัดการคนเฝ้าประตูด้านนอกเรียบร้อยแล้ว อ่าทำได้ดีมาก อะไรกัน นี่มันเกิดอะไรขึ้น นี่มันอยู่นอกเมือง คนของเจ้าและหูซานจะมาช่วยเจ้าอย่างรวดเร็วได้ยังไงกัน แล้วอีกอย่างหูซานเป็นคนขององค์ใจซานก็จะมาที่นี่ในเวลานี้ได้ยังไง หรือว่าพวกเขาแอบติดตามเจ้ามาตลอดเวลา อ้า ในความทรงจำ ฝ่าบาทท่านก็เห็นแล้วนี่ว่าข้าทำงานอย่างหนักเพื่อหาใบสั่งยามารักษาท่าน ท่านตอบแทนอะไรข้าสักอย่างได้ไหม เจ้าหญิงต้องการอะไร ข้าอยากจะยืมคนที่มีฝีมือของฝ่าบาทสักสองสามคนเพื่อต่อสู้สักวันหนึ่งนะ ถ้าเป็นหูซานเจ้าหญิงคิดว่าอย่างไง ข้าให้เจ้ายืมเข้าไปได้ ถ้าเจ้าไม่ถึงขนาดยกหลังคาของซิ่วหยุนทางแค่หูซานคนเดียวก็เพียงพอแล้ว เย่เสี่ยวเอ๋อถึงแม้เจ้าจะรู้ว่าข้ารู้สึกยังไงกับองค์ชายซาน แต่จากนี้ไปเจ้าจะรู้ได้ยังไงว่าข้าจะทำอะไรกับเจ้าต่อไป หากจะพูดถึงเรื่องนี้ก็ต้องพูดถึงผู้อาวุโสลู่ยุน ถ้าหากข้าจำไม่ผิด ผู้อาวุโสลู่ยุนโจมตีข้าที่สวนหยวนเหมินเป็นเพราะการยุยงจากเจ้า ข้าจำได้ว่าลู่ยุนบอกว่าไม่ได้ทรยศข้า แต่ข้าคิดไม่ถึงเลยว่าเย่เสี่ยวเอ๋อจะเดาความลับระหว่างข้ากับลู่ยุนได้ ในเมื่อเจ้าฆ่าข้าไม่สำเร็จ ในแผนแรกเจ้าต้องใช้แผนสองอย่างแน่นอน แล้วเจ้าคิดว่าข้าจะรอให้เจ้าคิดแผนกำจัดข้าอยู่ฝ่ายเดียวอย่างนั้นเหรอ อันนี้เจ้าหมายความว่า ที่วันนี้เจ้ามาหาองค์ชายซานเพื่อกลั่นยาแล้ว เข้าใกล้เขายั่วยุเขาด้วยคำพูดทั้งหมด เพราะข้างั้นเหรอ อย่าโกรธข้าเลยนะที่ทำแบบนี้ ยินดีด้วย เจ้าชายถูกทั้งหมด <laughs> เย่เสี่ยวเอ๋อข้าไม่คิดเลยว่าข้าจะแพ้เจ้าแบบนี้ เย่เสี่ยวเอ๋อที่เจ้าให้หูซานมาที่นี่เพื่อเขาบอกเรื่องของข้ากับองค์ชายซานใช่ไหม <laughs> เย่เสี่ยวเอ๋อเจ้ามันร้ายกาจมาก ลองคิดดูสิ แบบนี้มันไม่ดีไปกว่าการฆ่าคนหรอกจริงไหม <laughs> ตู้ไหถางเดิมทีข้าให้โอกาสเจ้าเพราะว่าเจ้าช่วยสอนวิชาการแพทย์ให้แก่ข้าทำให้ข้ากลายเป็นเภสัชกร ข้าเกลี้ยกล่อมแล้วให้เจ้ากลับตัวซะ ถ้าเจ้าเลิกคิดที่จะฆ่าข้าในตอนนั้นข้าอาจจะปล่อยเจ้าให้มีชีวิตอยู่ต่อไปก็ได้ แต่ แต่ตอนนี้มีสองทางไม่แน่แต่ตอนนี้มีทางให้เจ้าเลือกได้สองทางเท่านั้น ไม่ลงนรกก็ขึ้นสวรรค์ ถ้าอย่างนั้นข้าจะฆ่าเจ้า ตอนนี้ก็คงจะไม่ผิด กูดูตู้นี้ไป เอะโอ้มีคนซื่อสัตย์และไม่กลัวตายเสียด้วย วูซานไปปาตัวเธอกลับมา จะเป็นหรือตายก็ได้ กลับ เจ้าหญิงระวัง ตูม เจ้าหญิงท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหม ข้าไม่เป็นไรข้าสบายดี แย่แล้ว ใบเลื่อยเหรอ เมื่อดูจากพลังวิญญาณที่พวกเขาปล่อยออกมา พวกเขาแข็งแกร่งกว่าชายชุดดำหลายสิบคนในตอนนี้ และพวกเขาน่าจะอยู่ในระดับที่สี่ ฆ่าทุกคนที่นี่ให้หมดอย่าให้ใครหนีรอดไปเลย อ่า ระบบเอาดาบออกมา แม้ว่าวิญญาณจะถูกผนึกไว้ แต่ความทรงจำของข้า กับกล้ามเนื้อมันก็พอจะช่วยได้ ดูจากกลุ่มคนที่สวมหน้ากากฆ่าคนในชุดสีดำนั่น พวกเขาไม่ได้เป็นคนของถ้วยถังแน่ๆ ข้าเย่เสี่ยวเอ๋อก่อน พลังมัด เจ้าหญิงพลังวิญญาณของคนพวกนี้ทั้งชั่วร้ายและแข็งแกร่งมากท่านรีบหนีไปก่อนข้าจะขวางไว้เอง เจ้าคนเดียวจะสู้พวกมันได้ยังไง ไม่ต้องห่วงค่ะ ตกลง เราไปกันเถอะหวยต้องเหอะ เย่เสี่ยวเอ๋อกำลังจะหนีไปแล้ว คู่ต่อสู้ของพวกแกก็คือข้า ส่วนในที่ยุนทาง รองคณบดีโตคนของเราลงมือแล้ว อืมถ้วยถังเนี่ยไร้ประโยชน์จริงๆ ข้าหลงเชื่อใจเธอมันนานสุดท้ายข้าก็ต้องทำเอง ใช่ แต่ท่านก็ใช้เทคนิคลับบาปมหันต์เจ็ดประการ และเสกคาถาสองครั้งใส่เธอ แต่มันก็ไม่สามารถทำร้ายได้แม้แต่เส้นขนของเย่เสี่ยวเอ๋อ มันไม่ใช่ความผิดของเธอทั้งหมด ตอนนี้ข้าไร้คาถาความริษยาและความเกลียดชังใส่ตู้ไหทาง เดิมทีข้าคิดว่าเธออาจจะแค่รู้สึกอิจฉาที่ธัญญารับเย่เสี่ยวเอ๋อเป็นลูกศิษย์อีกคน เพียงแค่ในจิตใจของเธอมีความริษยาและความเกลียดชังเพียงเล็กน้อย แต่มันจะค่อยๆเติบโตขึ้น ในอนาคตเธอจะช่วยข้ากำจัดเย่เสี่ยวเอ๋อได้ ใครจะไปคิดว่าตู้ไอ้ถังคนนี้จะถูกกักขังไว้ด้วยความรักจนกระทั่งเธอควบคุมตัวเองไม่ได้ และประมาทในการกระทำของตัวเองและเสียสติไปแล้ว ความริษยา ความเกลียดชัง นี่คือคาถาที่ท่านไร้ใส่ถ้วยถังใช่หรือเปล่า ถ้วยถังมันได้ประโยชน์ การไร้คาถาใส่เธอมันทำให้ข้าเสียเวลา ทำลายบาปเจ็ดประการ จริงสิ หลัวเซิน คนที่ส่งไปฆ่าเย่เสือวันนี้คือ คนที่มีพลังวิญญาณระดับสี่ทั้งหมดเลยเลยใช่ไหม ใช่แล้ว หลังจากคนของเรารู้ว่าถ้วยถังกำลังจะโจมตีเย่เสี่ยวเอ๋อ พวกเขาก็ออกมาทันที เมื่อไหร่ที่คนของถ้วยถังพลาด คนของเราก็จะโจมตีทันที แล้วอีกอย่างวันนี้คนคนนั้นไปด้วย ยังไงซะวันนี้เย่เสี่ยวเอ๋อก็ต้องตายแน่นอน อ่าคนคนนั้นไปด้วยเลยดีมาก เย่เสี่ยวเอ๋อถูกถ้วยถังลักพาตัวไปที่ชานเมือง เมื่อเย่เสี่ยวเอ๋อตายถ้วยถังก็จะกลายเป็นแพะรับบาปและได้รับโทษ เจ้าหญิงโทหนีมาไกลจากหมู่บ้านนั้นระยะหนึ่งแล้ว ท่านไม่มีพลังวิญญาณต้องควรจะพักสักหน่อย ไม่ชานเมืองนี่อันตรายเกินไป กลุ่มคนสวมหน้ากากสีดำและหน้ากากเขียวไม่ใช่พวกเดียวกัน พวกเขาส่วนใหญ่เป็นผู้ปลูกฝังชั่วร้าย เราต้องรีบออกไป เขาเป็นใครกัน ทำไมถึงไปอยู่ในป่าแถบชานเมืองตอนดึกๆแบบนี้ เอ๊ะ นั่นจะเป็นใคร มายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ อ่าเออทำไมขาของข้าขยับไม่ได้ เว่ยตงเหอ ให้ตายเหอะ นี่มันอะไรกัน ขยับตัวไม่ได้เลย พลังวิญญาณของเขางั้นเหรอ เว่ยตงเหอมีพลังวิญญาณระดับสี่ย่างเข้าระดับห้า แต่ก็ยังถูกกักขังจนไม่สามารถขยับตัวได้ ส้ม เป็นไปได้ไหม ว่าเด็กชายคนนั้นมีพลังวิญญาณระดับห้า แต่เขาอายุยังน้อย จะมีพลังวิญญาณระดับห้าได้ยังไง ระดับของผู้ฝึกฝนยิ่งสูงอายุของเขายิ่งน้อยลง มีคาถามากมายในจงหลิงที่สามารถรักษาใบหน้าของเขาได้ หากเจ้าสนใจข้าสามารถแนะนำเทคนิคการรักษาความงามให้เจ้าได้นะ ฮึม นี่มันใช่เวลามันแนะนำเทคนิคการรักษาความงามหรือไงอ่ะ รีบหาทางช่วยข้าเร็วๆหน่อยสิ เย่เสี่ยวเอ๋อ ข้าจะช่วยเจ้าแก้ปัญหาแค่ในระบบ แต่ไม่สามารถช่วยเจ้าในการต่อสู้ได้ ข้าจะไปเตรียมยารอเจ้า หากเจ้ารอดจากภัยพิบัตินี้ได้ บางทีเจ้าอาจจะต้องใช้มัน อีส้ม เจ้านี่พึ่งพาไม่ได้จริงๆเลย ข้าไม่ใช่คนแต่เป็นระบบนะ นี่ขนาดเขาไม่ได้ปล่อยพลังวิญญาณเต็มที่นะ แต่มันก็ทำให้ข้ากลัวได้ ตายซะ อะอะ อย่าพยายามดิ้นรนเลย มันไม่มีประโยชน์หรอก เจ้าก็เหมือนลูกแกะตัวน้อยๆที่รอการถูกเชือด บีบคอผู้หญิงแล้วยังจะมีหน้ามาหัวเราะอีกงั้นเหรอ <laughs> ตรงนี้จางส่งเจ้ามาใช่ไหม โอ้ ฉลาดมาก อืมยังตัวแสบ ตาของเจ้าไม่ถูกต้อง ข้าอารมณ์เสียมาก แหม่ข้าจะไม่ทำสีหน้าเจ็บปวดเจ้าเห็น เด็ดขาดเลย พลังมัด ถ้างั้นข้าจะจัดการกับเจ้าก่อนก็แล้วกัน เออเออ หวยตงเหอ ไม่นะ หวยตงเหอเขาเป็นโรคจิตอย่าทำหน้าเจ็บปวดเขาจะได้ใจ เจ้าต้องทำหน้าตลก แบะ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 เอ๊ะ เอ๊ะไม่สนุกเลย เขาเป็นคนโรคจิตจริงๆ